นัทปิ่นโต Channel
สวัสดีครับพบกับผมนัทปิ่นโต
<laughs> เสียงเหงาเหงามากเลย
น้องมาร์ทน้องแชมป์ น้องมิว
มิว แล้วก็ฝากตัวรับใช้นายนะครับ
ก่อนจะเล่นอะไรก็ดูเลเวลกูด้วย
เขามีดาวกันหมดแล้วอ่ะ
ทุกคนมีดาวหมดแล้วมีผมเลเวลหกสิบเอ็ดคือไม่ได้เล่นมา
สิบกว่าปี
สิบกว่าปีฮะถ้าดูว่าวันนี้มีกันสี่คนทำอะไรได้บ้าง
ไม่น่าจะทำอะไรได้
ทุกคนน่าจะทำได้หมดอะครับยกเว้นผม
อืม
<laughs> Attack
โอ้ยดูฝั่งนู้น
เลเวลของฝั่งนู้นก็ไม่เท่าไหร่ครับมีสามดาวสองดาว
แล้วก็มีสิบหกยี่สิบหก
<laughs> เอ้ย มีสิบหกกับยี่สิบหกเว้ย
อ่าเขาฝากตัวรับใช้นายอยู่พี่
สูสีกับกูอยู่ได้อยู่ เอ้ยนี่มันด่านยึดเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับด่านยึดตรงกลางพี่
ต้องหวังพึ่งแชมป์มาแล้วก็มิวแล้วสองคนนี้เขาเป็นคู่หูคู่หา
โอ้
คู่ คู่หาอะไร
<laughs> ไป
อ่า
แม่งเล่นไม่เป็นเลยไอ้เหี้ย
ไม่เล่นนานเล่นไงวะเนี่ย
มาแล้วว่ะฝากตัวรับใช้นายว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเลยพี่
ฟาร่าขวา
เห็นละ
ใครติดใครวะเนี่ย
พี่เก็บฟาร่าดีกว่า
ไลฮาร์ดพี่
กลับดีกว่า
โอ้โหเต็มหัวเลย
ไปแล้วค่ะ เนี่ย ที่ฝากความหวังในการเก็บฟาร่าไว้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่เข้า เอายังไปพวก เก็บเมอร์ซี่ก่อน
พี่กะจะเก็บฟาร่าไว้ที่แชมป์
โอ้ยไม่ได้ตัวว่ะ จังแรด ร้ายมากเนี่ย มันเล่นจังหวะบวกข้างในอ่ะ
อุ้ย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 
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยมาแล้วฮัลโหล
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้ไอ้นี่มันมายิงอะไรตรงนี้เนี่ย เป็นมันเนี่ย
เกนจิเหรอ
ไม่พี่ช็อตช็อต
ช่วยด้วยช่วยด้วย
มิวกำลังช่วยยิง
เรียบร้อย
ยิงโล่อะไรบนนั้นวะเนี่ย
พี่ลงไปตรงนี้ได้นะ
ไลฮาร์ดอยู่หน้าบันไดพี่
มิวลงไปข้างล่างก่อน
โอ้แม่งวางเลเซอร์ไว้ชั้นในเต็มเลยว่ะครับนะ
โอ้โหเลเซอร์ดูดรถตั้ง
ระเบิดให้หมดแล้วระเบิดให้หมดแล้ว เข้ามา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 ยืนให้แล้ว เร็ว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 
กำลังไปกำลังไปใจเย็น
เร็วเร็วเร็วได้แล้วได้แล้ว
ไม่มีเลือดเลย
โอ้ยตายไอ้เหี้ย
โน
ไว้
เราต้องการแทงอีกตัวหนึ่งไอ้นี่แทง
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปให้อีกรอบนึงเรียบร้อยสวยมากมาร์ทเรารีบไปกันดีกว่า
ครับผม
ยืนอยู่ปะ
ผมกำลังเดินมาอยู่พี่
กินอยู่ค่ะ
พี่ตามกันมาอยู่ เดี๋ยวพี่เข้าไปยืนให้ เหน็บเหน็บเหน็บ
บาลานซ์ทางขวาพี่
ระวังตุ๋ยนะ
โอ้มีมีแบชชั่นมีแบชชั่น
วายล่วง
แบชชั่นพี่ระวังเด้อ
อ่า อยู่ในบาเรียเราไว้
Rain from above
Justice Rain from above ล่วงไปดีว่า
ลงไปลงไป
กูต่อยเดี้ยงหมด
ไปไป
เฮ้ย
ไป
เก็บจังแล้วแล้วโอเคไป
พี่พี่พี่นัดมาเอาฮิว
โอ้ยโอ้ยติด อยากได้ฮิวจังเลย
พี่มาเอาฮิวเออ
ยืนอยู่ยืนอยู่
พี่ทางขวาแบชชั่นมาตั้งป้อม
โอเคครับ
มันอ้อมซ้ายแล้วอ้อมซ้ายแล้ว
เอ้ยไม่ลงด้วย
โอ้ยโอ้ยสตัน โอ้ยโดนทุบหัว
บายบาย
สวยพี่
ขอเลือดขอเลือด เก็บเมอร์ซี่ก่อน ฆ่าเมอร์ซี่ฆ่าเมอร์ซี่ ไอ้เหี้ยล่วง
เมอร์ซี่ตายเมอร์ซี่ตายเมอร์ซี่ตาย
เมอร์ซี่ยิงไม่ตายวะ
กูโดดลงมาทำไมเนี่ย บินแรงไปหน่อย
ไม่ ไม่ไหวจริงๆ
เอ้ยยืนได้อยู่ ไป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 เดี๋ยวไป
พี่มิวตายแล้วนะ
จะอะไรมึงจะระเบิดมึงจะระเบิดบ่
พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
แล้วที่มีเพิ่ม damage อยู่
เรียบร้อย
ไหวครับ
ยืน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 
ใครมันยืน
พี่โด
เมอร์ซี่แม่งมาชุบว่ะอีเหี้ย เก็บเมอร์ซี่ก่อนนะแป๊บนึง เรียบร้อย ต่อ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 เอาให้อยู่
พี่แบชชั่น โอ้ไม่ทัน
ไลหาตายแล้ว จังและตายโอเค
เย้
สุดยอด
อันติบิวมีไว้ทำไมเหรอ
เราทำได้นี่
เฮ้ยพี่
เฮ้ยทำไมเมื่อวานเล่นกับตั้มไม่เห็นเป็นงี้เลย
เออ
<laughs> พลาดพิง
ถ้าทางยังไม่ค่อยคล่อง
พอดพิง
ไอทีเราก็เอาหำไปพาดเขา
เอ้ยไม่ใช่
ต้องอย่างนั้นเราพลาดพิงกันไม่ได้เอาห่ำไปพาดเขาพร้อมป่ะเราได้มาแล้วหนึ่งเราต้องทำได้อีก
พร้อมพี่
ไป
เฮ้ยอันนี้อันนี้ต้องการแบบต้องการโล่อะ เออแต่ไม่เป็นไรไม่ต้องเอาโล่ก็ได้
โลแบบไหนแบบนี้ป่ะ
พี่ก็วางซักตั้มเลย
พี่ กลางตะไคร้เนี่ย
รออยู่รออยู่
โอ้ยลิงลิงลิงจอจอลิงจอจอ
ช่วยอยู่ด้วย
เดี๋ยวสู้ให้เดี๋ยวสู้ให้ขอเลือดขอเลือด Reaper มาว่ะเฮ้ยไม่ไหวแพ้มัน แพ้ให้เธอทุกทาง โอ้ยโอ้ยนอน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 ขอเลือดนะโอเคจบ
เคจบคือตายใช่ไหม
มายังอยู่เว้ยยังอยู่
หลับไปลูก
เฮ้ยแม่งมาชุบโอ้โหแม่งชุบโคตรเร็วเลย
เฮ้ยพี่ระวังบันได
เก็บเมอร์ซี่กันดีกว่า
พี่ระวังริปเปอร์
เอา Reaper ก่อนจะตายเนี่ย ขอบคุณกันแชร์
ชิต ขอเลือดขอเลือดเมอร์ซี่ตาย
หลับไป ลิงลิงจ๋อลิงจ๋อไอ้
เลือด
ยิงจ่าตาย
หมอ
เลือดพิมพ์ได้แค่นั้นแหละ
โอเค โอ้ยโอ้โหโดนโซเยอร์
ไม่ทันพี่ ระเบิดฮิวผมเพิ่งมา
กำลังดีเลยครับยื้อไว้นะเดี๋ยวไปแป๊บนึง อีห่าโซเยอร์ บินไปเลยลูก
พ่อ
เราต้องได้เดี๋ยววะ
ระวังลิงขึ้นทางซ้ายพี่
มาแล้วมาแล้วพี่มาแล้ว
ขอบคุณค่ะแชมป์
อุ้ย
เอา damage
เฮ้ยเอ้ยขวาขวาขวา
ขอบคุณ
ขวาตายแล้ว
สวย
ห้ามฮิว
จังแรดจังแรดขวามา อะไรเหรอลิง <laughs>
อ่ะ ฮิวอยู่นะคะฮิวอยู่นะคะใจเย็นๆนะคะ
เสียงลิงมาไหนวะ อ๋อเห็นละ
พี่นัทพี่นัทกลับไปก่อน
มันมีเมอร์ซี่มันมีเมอร์ซี่แป๊บนึงกลับก่อน ต้องเก็บเมอร์ซี่ก่อนอะ
ตีอยู่นะ
ฟาร่าข้างบนเหรอ
มีด้วยเหรอ
มีมีฟาร่าลอยอยู่ข้างบน ไม่ต้องไปสู้หรอก
ต้องให้สไน
ถ้ามันไม่เข้ามันก็ไม่ได้แล้ว ให้มันเข้ามาให้มันเข้ามา โอ้ลิง ulti ว่ะ
บายบาย
วาย
โอ้อันนี้อันนี้ไม่ไหว
สู้อยู่พี่ยังอยู่นะ จะมาก็รีบมา จะไปก็รีบไป ทำอะไรก็รีบทำ
เอื้อโดดทุกยาก
ตายตายตาย
โอ้ย
ดีตาย
ยังอยู่พี่ยังอยู่
แชมป์สู้ๆแชมป์สู้ๆนะ
อยู่คนเดียวไม่ไหวพี่
โอ้ยโหยพี่ยืนอยู่นะ แต่อยากให้ช่วยมา
มาแล้วมาแล้วพี่กำลังวิ่ง
มาแล้วมาแล้วกำลังไปกำลังไปมัน
โอ้โห
กำลังบูทเลย
โอ้ยตายแล้วไม่ไหวแล้ว
มันได้พลอยไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรีบเข้า เก้าสิบเก้าแล้วนะพวกเรา
อุ้ย ไม่โดน เฮ้ยมันชุบ
ไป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 
อีเอื้อ
ใครมีอันติปะเนี่ย
มิวใช้ไปแล้วค่ะเมอร์ซี่มันชุบอ่ะชุบหมดทุกตัวเลยน่ะ
พร้อมไหมครับทุกคน
ผมตาย
ชุบตายเหอะ
พี่รอนะ พี่รอนะ
มาละ
รอรอเลยดิเขาเวลาเขาเข้าเข้าพร้อมกัน
รออยู่รออยู่รออยู่ เอายาเอาแล้วบอกนะ พร้อมพร้อมพร้อมไปห้าสี่สามสอง มามามาเข้ามาเข้ามาตามมา
ตามอยู่พี่ใจเย็นพี่กระโดดไกล
ระวังระวัง
โอ้โห
เอื้อ
โผล่มาโบะมาข้างหลังว่ะ
ใช่มิวก็ตาย
พี่ยังอยู่
ตายพอพี่มาดิอะ คืออยู่แนวหลังไง
โอ้ยโดนพี่โทษโทษโทษ
เมอร์ซี่ตายแล้ว
ไปนัดรีบขาสั้นพี่
ฉันต้องการเลือด
มิวตายอยู่
พี่ ulti เข้าแล้ว เรียบร้อยสัตว์ ต่อยออกแล้วทุกคนเข้าไปอยู่เลย
ได้
เอาไป
ดีว่าแตกดีว่าแตก
damage
เอ้ยเอ้ยเอ้ยฟาร่าฟาร่าฟาร่าข้างหลังฟาร่า
เอา damage ไป
โอ้ยลิง ulti
ตายยิงมัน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 
อัดเลยอัดเลยปั๊มแล้ว
มันมีเมอร์ซี่กับฟาร่ามาป่วนน่ะ
เมอร์ซี่เดี๋ยวพี่ฆ่าให้
ฟาร่าพี่ข้างบนน่ะอยู่บนยอด
โอ้ยโดนกับดัก
เมอร์ซี่ตายเมอร์ซี่ตาย ฟาร่าอยู่ไหนวะ
มีจังแรดมี่ด้วย
เชียร์รีเปอร์ไอ้สัตว์
โอ้ยลิง
ฟาร่าตาย
โอ้ยลิง
พี่ยังยืนอยู่นะ
โอ้ยลิงบ้า
เปิด ulti แล้วเข้ามาหน่อยเร็วทุกคน
เข้าแล้วค่ะ
ตายตายหามแล้วเนี่ย
จังแรดไง
เออสวย ยึดคืนยึดคืน ยืนนิ่งๆสวย
ลิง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 
เอาให้ได้เอาได้กดให้ลงกดให้ลง มีอะไรใส่มาพวกเรา
โอ้มันฟอร์ผมใส่หน้าผมไม่ได้
โอ้ยช่วยด้วยเอาลิงออกไป
ริปเปอร์ตายริปเปอร์ตาย
สวยสวยสวยโอ้ดีว่า
ลิงตาย จบไหม สัตว์ดีว่าอีก <laughs> ออกไปพวกมึง ตาย เมอร์ซี่มาเมอร์ซี่ตายโอเค เชี่ยเหนื่อยยิบหาย เดือดเดือด
อยากตาย
เยดโด
มิวอยากตายมาก
แค่เนี้ย โธ่
ฆ่ามิว
เฮ้ย เอาไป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 โธ่ใช่สิ
ผมให้พี่คนนึงอ่ะ
โหมีธรรมะเท่านั้นแหละ ที่มอบสิ่งดีๆให้พี่ ฝากตัวรับใช้นายเลยว่ะ
<laughs>
เฮ้ยเหนื่อยมากเลยอ่ะไม่ได้เล่นนาน
อ่ะ
Overwatch
เหนื่อย
บอกแล้วพี่ต้องฝากตัวรับใช้นาย
เมื่อวานเล่นแล้วก็แพ้ด้วย
<laughs>
<laughs> เปิดกล่องก่อนครับ เมื่อวานจะเปิดก็ไม่ได้เปิด ขอ skin หน่อยดิไม่ได้เลยอ่ะอุ้ยเมอร์ซี่
แต่ ulti ของไอตัวเซนทอร์มันนี่ไงเพิ่ม damage ให้ทุกคนที่อยู่ใกล้
อืม ไม่ได้เพิ่ม defense เพิ่ม damage
มันคือเซนทอร์หรือมันคือกระจงพี่
โอ้ยเฮียพูดสไทยเลย
เจนทอเจนทอ
ไปไม่ถูกเลยนึกหน้าแม่งไม่ออกเลยว่ากระจงคืออะไร
กระจง ก็แชมป์ damage
ดีเจ แต่มันจะไม่มีตัวเข้าเปล่า
ก็ตัวเข้าก็ก็แชมป์ไงแชมป์
<laughs>
เหมือนยัดเยียดให้ผมเล่นแทง
ตัวเขาก็แชมป์อ่ะเอา
เออ แชมป์แกไปไปเล่นไป
รอชมเลยเฮ้ยดูจากเลเวลก็ได้อยู่นะฝั่งเขาไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะ
damage อะ ดู สองร้อยสี่สิบ
เรามีร้อยทั้งสามคน
พี่อาจจะโดนเด็กตบก็ได้
เราก็เด็กสี่คนเหมือนกัน เด็กกระโปกด้วย
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวรอดูก่อนถ้าลูซิโอไม่ work เดี๋ยวเปลี่ยนกลับ เป็น attack ให้
ขอโลหน่อย น้องพร อ่านงี้ปะ โนพิน อ๋อ อ่านไม่ออก
ธรรมชโย
เอ้ยมีไซเมนท่า
ข้างบนซ้ายมี
ยิงเลเซอร์ให้ละ
ไซเมนท่า มาจัดการไซเมนท่าเลย
เดี๋ยวพี่ตามเอง
จะโดนมันดูดก่อนไหมเนี่ย
พี่ไปด้วยพี่ไปด้วย
ไปด้วยกันระวังตายนะ
อืมตายหาละ
แป๊บนึงมีเลเซอร์
มีลิงด้วยเหรอเรา
อุ้ยโอ้โหโดนจังแรดว่ะพี่
อยู่ตรงไหน
ตรงบันได
จังแล้วลงมากลางแล้ว
ปุ้ง
ไอ้แชมป์แชมป์ เอาแชมป์ไม่ตายดีกว่าแชมป์เป็นหุ่น ดูดเข้าไปแชมป์ดูด
พร้อมให้แล้ว
หุ่นนี่ที่เป็นการที่มันเล่นแล้วมันได้ตังค์ใช่ไหมนั้นหุ่น
อืม
กูตอบเองด้วย
เฮ้ยมึงเร็วจังวะ
โอ้โห
แกนตีไวจังวะ
เอาอยู่กันไหมเนี่ย
มิวก็ได้อันตีแล้วนะ
เข้าซ้ายเข้าซ้ายเข้าซ้ายไป
รู้สึกจะโดนไอ้นี่เก็บตลอดเลยนะจังแรดเนี่ย
อุ้ยข้างหลังอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่
แต่พี่เรียกหุ่นก่อน ระวัง เหมยมันเข้าหัวนะพี่ ลิงอยู่นอกลิงอยู่นอก
เก็บเอาเหมยก่อน โอ้ยเฮียติดกับดักไอ้ซาโดนทุบเลย กำลังรีบไปจ้ะ
ลิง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 
เดินขยับเข้าไปนิดนึงค่อยๆขยับเข้าไปข้างบนข้างบนจังแรด
ขอหนึ่งแชมป์
โอ้ยห้องข้างในห้องอันตรายเดี๋ยวผมเจง
เข้าไม่ได้เลยว่ะ คุณแตกว่ะแชมป์
เก็บไม่ได้พี่แม่งเหมยแม่งกวนตีน โอ้จังแรด
อู้เยอะเยอะช่วยด้วย
ช่วยอยู่พยายามจะช่วยอยู่ จ้า ลิงบ้าลิงบ้า ที่ว่าเราอยู่ตรงข้างหน้าอย่างนี้เราจะไม่ได้ประโยชน์นะเราต้องเข้าไปข้างในว่ะ
ใช่ต้องมีตัวล้วงอ่ะ
เดี๋ยวพี่เปลี่ยนตัวละ กูฉีเจ้าไอ้เหี้ย โอ้ยไต่กำแพงไม่ทันสัตว์เอ้ย ดับแล้ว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 เปลี่ยนตัวแล้วเปลี่ยนตัวแล้ว
โอ๊ย
ผมว่ามันมี teleport
ว้าช่วยด้วย
ยิงให้อยู่จ้ะแป๊บนึง
เอือ
โอ้ยจังแล้ว
ไม่ทันโทษที
แต่ผมเล่นริปเปอร์ยิงยิงลิงให้
ใครก็ได้ช่วยดูหลังช่วยมิว
พี่อยู่ข้างในแต่พี่อยู่คนเดียวอ๋อ เริ่มดันมันเข้าไปแล้วล่ะ ไล่เข้าไปหน่อย โอ้โหมาหน้าบ้านกูเลยเหรอเนี่ย
ใช่
มาก็ตายไปซะ จังแรดตายแล้วไป
โอ้โหเอาห้องนั้นดิ
โอ้ยเฮียเลเซอร์แม่งเยอะสัตว์
อยากเข้าไปห้องนั้นสิ
สวยสวยสวย เข้าไปเด้อย่าไปกลัวมัน
ข้างหลัง
ขาเปิดอมตะ
โอ้โดนกวนติ้
อู้ฉีเจ้าโอ ยแม่งปล่อยอันตีหมดเลยว่ะ ทันไหมวะเนี่ย เข้าไปยืนก่อนเข้าไปยืนก่อนเดี๋ยวตามไป เข้าไปยืนก่อน
จะเข้าไปยืนยังไงพี่
เข้าไปยืนก่อน เยี่ยไม่ทันวะ
หนูเป็นเมอร์ซี่ ไม่มีใครเกาะเลย
สวยงามครับ
ไม่มีใครอยู่ในการเลย
เฮ้ย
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 ขนาดแพ้
อย่างน้อยทีมเราก็ได้ Play of the Game เว้ย
เดี๋ยวพี่
นี่เป็นไงล่ะ ฮะ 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 โอเค
โหเฮ้ย
<laughs>
มั่ว
เอาไปเถอะมันไม่มีใครควรจะได้แล้ว เราเอาจริงแต่แรกเลยดีกว่าว่ะ
ที่เดิมเลยเหรอ defense ว่ะ
เอ็ดโคของหนักว่ะทั้งเลเซอร์ทั้ง ป้อมปืนใหญ่ป้อมปืนเล็ก
ไม่มีแทง
ไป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  เปิดวาร์ปเลยเปิดวาร์ปเลย
มีดาว
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่พี่
มาถึง
หรือซ่อนป้อมไว้ตรงนี้ดีกว่านี้ดีกว่า เด็ดกว่า เนียนกว่าเนียนกว่า
เอางงงงงง งง
<laughs> เจอกระดูดเข้ามา
พี่มาดูเลือดตัวเองด้วยนะ
นั่นไงแตกเลยมึง
โอ้ เขามาแล้วเขามาแล้ว ใจเย็นทุกคนใจเย็น
ฝากตัวรับใช้นาย damage มา
มามาพี่
พี่ไม่มีใครอยู่กับพี่เลย
เอาเหรอ
ไกลมากทุกคนโดนบุกข้างในหนักมาก
ฝากตัวรับใช้นาย
เฮ้ยมันมานี่แชมป์มันมาข้าง แป๊บหนึ่ง
ไม่ต้องกลัวนะทุกคน
คิวไม่ทัน เลย
ไอ้เฮียโดนว่ะ
โอ้ยแกไม่ต้องเอาคิวแล้วมั้ง
โดนปืนกูไป
โอ้ยทำไมได้คนเดียวเรา
สวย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 
พี่ พี่ต้องเอาโซเจอร์โซเจอร์
ทุบปืนแป๊บ
ต้องลบโซเจอร์
สู้มันลูกพ่อ
เอ้ยไม่เป็นไรเรามี teleporter
หมดอยู่แล้วอีกสองครั้งอ่ะ เกนจิเกนจิ
ทุบปืนสู้ทุบปืนสู้
อะไรปืนมึงกันไม่ได้อีเนาะ
อัดเข้าไปอัดเข้าไป
อีดอก
มันชุบมันชุบมันชุบ ปล่อยแม่งเข้ามาเลย
ยิงโล่ยิงโล่
มาสิมึงเข้ามาสิ
โห ulti ทั้งพี่มาร์ททั้ง พี่นัทเลยอะ
แรงไหมจ๊ะ
แรงแรงแรงเด็ดอยู่เด็ดอยู่
หลังพี่ข้างหลัง
เก็บโล่ให้ด้วยนะโยนให้อยู่เนี่ยอย่าลืมมา armor นะจ๊ะที่หน้าบ้านเรา
พี่มาร์ทพี่มาร์ท พี่มาร์ทเอือ
สู้ไปสู้ไป
ปืนพี่แรงไงน้อง
พื้นที่แรงไอ้น้อง
เชี่ยแตกแตกแตก
ปืนพี่แรงปืนพี่แรงโซเยอร์ปืนพี่แรงไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่ง
ห้าหกเจ็ด
มันมีเมอร์ซี่อยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะ
สู้ไปสู้ไปมันเข้ามาไม่ได้ก็พอละ Reaper Reaper
ไปอยู่ไหน
สู้เขาปืนพ่อ
ปืนพ่อ
โอ้ยไอ้เฮียแม่ง ระวังระวังระวังมาแล้ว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 
เออผมตายให้ ระเบิดเนี่ย
กูเปลี่ยนตำแหน่งปืนกูตลอดอะแต่มา
ขอบคุณมากเลย ใครก็ได้ฆ่ามันทีเถอะขอร้อง
เก็บเมอร์ซี่หน่อยเนี่ยข้างหลังอะ
ข้างหลังอะแก
โอ้โหมามามาข้างหลังเข้าหลังเข้า สวย โอ้ยเกนจิข้างหลังข้างหลัง
สวยพี่
สู้ไปสู้ไปสู้ไปยังอยู่ไหม
I'm on fire
ปืนเรายังอยู่เว้ย เดี๋ยวจะไปโยนเกราะให้
เอาชิบหายเลือกผิดเป็นเลือกเกาะโอ้ยมือลั่นอีกแล้ว
<laughs> ไม่เป็นไรนะทุกคน เกราะทำอะไรได้วะ
มันทำให้เลือดเยอะขึ้นนะพี่ แล้วเวลาอันนั้นไม่เฉยมันทำให้บินบินไฟได้เจ็ด
แต่มัน แต่มันควรจะต้องใช้ความเร็วป่ะ
ใส่ชุดโล่ด้วยพี่
แม่งเอ้ย
สี่ห้า เยี่ยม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 
โอ้ยนี้ทีลิ่งกับแกมอยู่ตรงนู้น จะบ้าตาย แล้วก็ถอยกลับมาฝั่งนี้สิลูก
ข้างบนหลังคาหนึ่งตัวขึ้นไปเก็บหน่อย
ปาล่าพี่
โอ้ยปลาล่าเหรอ
เคลียร์อยู่เคลียร์อยู่บินดิบิน
โอ้ยปลาร้า
มา
ทุบมันดังเว้ย
ปล่อยมันดันเลย
แรงแรงนะไอ้น้อง
ฟาร่าตายแล้วไป จบเด้โธ่
อะไร อะไร
เอ้ยน้อง
ปืนพี่แรงไอ้น้อง
อืม อืม
ยากหน่อยวะ
ปืนพี่ ทำไมเราฮิวแค่ห้าพันเอง
<laughs>
<laughs>
นี่แน่
ไอ้ยา
ต้องให้น้องแชมป์เขาอะ
เอาอีกแล้วนะ เอาอีกแล้วนะ
เฮ้ย
ปืนพี่แรงไอ้น้อง
โด เล่นเส้นเล่นสาย
มันเสร็จ
อ้าว
คืออะไรวะ
แล้วก็เดินหนีไป แล้วเป็น Play of the Game แบบงงๆ
มันเล่นได้ไงวะ
อะไรของเขาวะ
มันแล้วติดอยู่คนเดียวด้วย
โอเค สวยงามครับ
ไม่ไปเอาเลยเกมแบบงง
เอ ไอ มันคงบอกว่าช็อตเนี้ยสวยสุดแล้ว
เอาละครับ ก็เล่นแบบตะมุตะมิสี่คนขำๆ น่ารักน่ารัก Play of the Game สวยๆ ของแชมป์นะครับ
ๆสวยมากเลยค่ะ
ฝากไว้ปิดคลิปนี้แล้วกัน วันนี้พวกเราสี่คนลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคร
บ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ
ับ
บอกฟ้าช่วยส่งใครให้มารัก ให้เขาเข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกอย่างที่มีให้สดใส อยากขอแค่สักคนได้ไหม ก็มันเหงาเกินไป หัวใจอยู่